สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมช่างบาสจากเพจขอแค่มีปลั๊กนะครับ วันนี้ผมมาแกะกล่องตัว Bosch นะครับ Bosch Professional นะครับ Heavy Duty นะครับ อันนี้เป็นลำโพงบลูทูธนะครับของทาง Bosch นะครับผม รุ่นนี้รุ่น GPB 18V-6C นะครับ อันนี้ เป็นชื่อรุ่นนะครับ แล้วก็เขาจะใช้แบตเตอรี่ข้างในเป็น 12 โวลต์กับ 18 โวลต์ได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวต้องมาแกะดูทีว่าเป็นแบบไหนนะครับ มาลองดูกัน มาลองดูกันนะครับ ผมเปิดฝาไม่ได้ครับ ติดกล้อง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นในกล่องนะครับ ในกล่องนะครับ เดี๋ยวผมขอยกออกมาแป๊บหนึ่งครับ พอดีติดกล้อง อันนี้นะครับเป็นตัวเครื่องนะครับ เขาจะไม่มี ผมมาดูตรงที่กล่องที่เขาเขียนไว้เนี่ยครับ จะไม่มีแบตเตอรี่มานะครับ กับตัวอะแดปเตอร์ชาร์จที่เป็น USB power นะครับ ไม่มีมานะครับ แล้วก็สเปคด้านหลังเนี่ยครับ เขา recommend นะครับ ว่าถ้าจะใช้ที่ชาร์จ USB ครับ ต้อง minimum 100 วัตต์นะครับ PD ชาร์จนะครับ minimum 100 วัตต์ ก็เป็นคู่มือการใช้งาน หน้าตาก็ประมาณนี้ครับ หน้าตาคล้ายๆกระเป๋าเครื่องมือเลยครับ ก็ตามสไตล์เลยนะครับ เหมือนชุดเครื่องมือของ Bosch เขานะครับ อันนี้จะยังเปิดไม่ติดเพราะไม่มีแบตนะครับ ไม่มีแบต ไม่มีแบต ก็จะใส่แบตได้2แบบนะครับ 12 โวลต์กับ 18 โวลต์นะครับ เดี๋ยวผม เอาแบตมาแกะดูก่อน ปึ๊บ สักครู่ครับ เดี๋ยวท้ายคลิปมี ของจากทาง Bosch มาแจกให้ด้วยนะครับ นี่เป็นชุดแบตเตอรี่ 18 โวลต์นะครับ พร้อมแท่นชาร์จนะครับ อันนี้ มาเป็นเซตเลย เซตแบตพร้อมแท่นชาร์จ ตัวนี้ก็ 18 โวลต์ 3 แอมป์นะครับ 3 แอมป์ โอ้ หนัก ก็เป็นคู่มือ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องชาร์จ แบตนะครับ เครื่องชาร์จแบตเดี๋ยวลองเสียบดูหน่อย ในแกะแล้ว ผมไม่เคยใช้เหมือนกันครับ เพราะว่าผมไม่มีเครื่องมือแบบนี้ ปกติผมใช้แค่ ไขควงโกนะครับ ซึ่งไม่ได้ใช้แท่นชาร์จแบบนี้นะครับ ลองดูหน่อยดิ อยากลอง ดูยังไงก็ไม่รู้นะเนี่ย มันก็จะมีไฟชาร์จ กระพริบตรงนี้เป็นรูปแบตเตอรี่นะครับ ถ้าถอดแบตออก อ๋อโอเค โอเค เดี๋ยวเราลองเอาแบตไปใส่เครื่องดูครับ ไปใส่เจ้าลำโพงเมื่อกี้ ก็จะเป็น แบตที่ใช้กับเครื่องมือ 18 โวลต์ของทาง Bosch นะครับ ของทาง Bosch ก็เสียบเข้าไปได้เลย เดี๋ยวลองมาเปิดกัน น่าจะเปิดได้แล้วทีนี้ ลองต่อบลูทูธดูครับ นี่ครับเป็น GPB 18V 6C นะครับ
ใจไหลเจ้างามหลายเจ้างามอีหลีแม่คนดีเธอสวยในปัตตภีจนใจอ้ายนี่มันหาเจ้าแหงมันหลงเจ้าแหงถึงใจอ้ายแหงแล้วคนดีโอ้คำแพงคือจังมาถึกใจอ้ายแหงแก้มแดงแดง
ได้มีเบสเหมือนกัน
คือเป็นตาแงงคือเป็นตาแพงให้ลาเออบอกพ่อของเธอว่าพี่อยากเข้าไปเป็นลูกเคย สัญญาไม่ออรักใครเธอสวยสดใสเดินงามกว่าใครในใจพี่โอ้สตรีจังใจไหลเจ้าง ลายเจ้างามอีหลีแม่คนดี
เลื่อนเพลง นี่เอาไป ใช้แบบว่า ตามร้านซ่อมร้านอะไรเงี้ยครับที่เป็นแบบอยู่กับกล่องเครื่องมือนะครับก็กลืนไปกับอุปกรณ์เลย จะได้เป็นแบบสไตล์เดียวกัน เหมือนเขาจะเชื่อมต่อได้6เครื่องด้วยนะครับเชื่อมต่อกัน แต่ว่าผมมีอยู่เครื่องเดียว
โอ้ baby บ่แม่นเรื่องบังเอิญที่เฮาเผชิญในตอนนี้เรื่องเฮาที่ผ่านมามันคงจบลงไปด้วยดี ทุกสิ่งทุกอย่างมันมี
เห็นมีช่อง2อันนี้ไม่แน่ใจครับเหมือนจะเป็นท่อลมนะครับท่อเบรก ก็ ถามว่าเสียงถึงกับว้าวไหมก็ไม่ได้ถึงกับว้าวมากนะครับสำหรับเสียง แต่ว่าอาจจะเหมาะสมแบบว่าเอาไปใช้งานตามแบบอย่างเช่นอู่ซ่อมรถอย่างเงี้ยครับเราก็นี่ไปวางข้างๆโรงไม้อะไรเงี้ยครับที่เขาเลื่อยไม้กันเยอะๆ ก็เอานี่ไปวางไว้ข้างๆอย่างนี้นะครับก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่เดี๋ยวผมลองเอาไปใช้งานก่อนอันนี้เพิ่งได้มายังไม่ได้ลองใช้นะครับว่าเป็นยังไงบ้าง แต่เขาบอกว่าใช้กับแบต12โวลต์ได้ด้วย แบต12โวลต์ได้ด้วย เดี๋ยวผมขอลอง เดี๋ยวเอาแบตเก่าออกก่อน อ๋อแล้วอีกอันหนึ่งเขาเป็น power bank ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้สามารถที่จะชาร์จกับเอาไปชาร์จมือถือได้นะครับ 7.5 วัตต์นะครับ 7.5 วัตต์ ไม่รู้ว่าผมทำถูกวิธีหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองใช้อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปเอาตัวแบต 12 โวลต์นะครับแบต12 โวลต์ แบต12 โวลต์ผมต้องแกะจากเครื่อง อันนี้ ทางบอสส่งมาให้ลองเหมือนกันครับเป็น ผมถ้าความคิดของผมก็เรียกเป็นสว่าน มือนะครับสว่านมือเล็ก นะครับอันนี้รุ่น GDR 120 นะครับ เดี๋ยวลองแกะยังไงเนาะ ปกติผมไม่ค่อยได้ใช้อุปกรณ์ชิ้นใหญ่อย่างนี้นะครับ ใช้แต่อันเล็กๆ ของผมถ้าเป็นของบอสก็จะมีบอสโกนะครับที่ผมใช้โก2โก3นะครับอยู่10กว่าเครื่องนะครับแล้วก็มี ปืนกาวนะครับปืนกาว อันนี้มาดูหน่อย ติดอะไรเอ่ย อ๋อยังไม่เคยแกะ เดี๋ยวหาคัตเตอร์ก่อน อ๋อมี2เครื่อง ก็เป็นคู่มือนะครับมาในกล่อง มีอันนี้ให้2เครื่อง ใช้ไม่ค่อยเป็นด้วยที่ผม อันนี้คือใช้ทำอะไรครับไขพวกแรงบิด torque ใช่ไหมครับแบบ เสียงนุ่มดีอ่ะ อ๋อนี่จะมีกระแทกมีเจาะมีอะไรมีหลายแบบ นี่เอาไว้ไข party box น่าจะดีครับผมว่าแรงดี เพราะบางจุดนะครับบางทีใช้โกก็แรงไม่พอนะครับ แต่นี่จุดประสงค์คือเราจะเอามา เอาแบต เพราะนี้เขาเป็นรุ่นแบต12 โวลต์ จะเอาแบตไปใส่ แต่อยากรู้ว่าในนี้มีอะไรบ้าง อย่าลืมฟังที่ผมพูดไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับมี กิจกรรมให้ร่วมนะครับ อยากรู้อะไรอยู่ในนี้ อ๋อไม่มี นี่ก็มีอะไรแกะเกอร์เลย อันนี้นะครับ ได้แบตมาแล้ว ได้แบตมาแล้ว เป็นแบตตัว12โวลต์นะครับ ก็จะ ช่องบนนะครับอันนี้เมื่อกี้ใส่ช่องนี้อันนี้ใส่ช่องบน
บอกเคยกินแม้แต่เบียร์โตเจ้านั้นเป็นเจ้าหญิงตัวไอ้ก็เป็นทั้งเจ้าสายตัวไอ้คนนี้นั้นหักจริงอยากได้สมงามมา กายประกบกันแล้วไอ้จ้าบ่ทิ้งตัวไอ้คนนี้บ้านตั้งหลายบ้านได้บ่มีดอกรถซิ่งมีแต่รถไถนาและเลี้ยงควายโตเจ้านั้นเป็นเจ้าหญิงตัวไอ้ก็เป็นทั้งเจ้าสายตัวไอ้คนนี้นั้นหักจริงอยากได้สมงามมาเคียงกายประกบกันแล้วไอ้จ้าบ่ทิ้งตัวไอ้คนนี้บ้านตั้งหลาย
แจ๋วเลย ถ้าใครมี แบตนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 12 หรือ 18 ก็ใช้ร่วมกันได้นะครับ กับอันนี้นะครับ ลำโพง ของทาง Bosch นะครับ ดูรุ่นอีกที GPB นะครับ 18V-6C นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองใช้แล้วผมมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ จบแล้วสำหรับการรีวิวครั้งนี้นะครับ อันนี้เป็นการดูเบื้องต้นเดี๋ยวลองไปใช้งานก่อน มาดูของรางวัลที่ทางบอสฝากมาให้เพื่อนๆ แฟนเพจขอแค่มีปลั๊กของผมนะครับ ก็จะมีหมวกนะครับ มีหมวก4ใบนะครับเป็น2แบบนะครับ มีชุดไขควงนะครับ2อันนะครับ แล้วก็มีชุดดอกสว่านนะครับของทางบอสนะครับ บอสสว่าน X33 นะครับ อีก2กล่องนะครับ รวมทั้งหมดนะครับ รวมทั้งหมดเป็น8รางวัลนะครับเป็น8รางวัล เป็น8รางวัลนะครับคำถามง่ายๆเลยครับคำถามง่ายๆอันแรกก็คือเพื่อนๆฝากช่วยแชร์คลิปวิดีโอนี้นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดคอมเมนต์นะครับ ครับกติกาง่ายๆครับลำโพงของทางบอสนะครับที่ผมเอามารีวิวเมื่อสักครู่เนี่ยครับชื่อรุ่นอะไรครับ ชื่อรุ่นอะไรพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับใต้วิดีโอนี้ได้เลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวสุ่มชื่อผู้โชคดีนะครับแจก ทั้งหมด8รางวัลนะครับทั้งหมด8รางวัล เดี๋ยวก็ มาสุ่มแจกกัน วันจันทร์หน้าแล้วกันครับวันจันทร์หน้า นะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับยังไงผมก็ต้องขอบคุณทางโรเบิร์ตบอร์ดประเทศไทยด้วยนะครับ ที่ ส่งของมาให้ลองใช้นะครับแล้วก็ ส่งของขวัญเล็กๆน้อยๆมาฝาก แฟนเพจขอแค่มีปลั๊กนะครับผมก็ขอบคุณอย่างยิ่งเลยครับผมช่างบาสก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวลองไปใช้แล้วเดี๋ยวหลังปีใหม่มารีวิวอีกทีนึงครับเดี๋ยวผมเอาไปใช้ที่บ้าน นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ